พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีอะไรได้ แต่ให้มีด้วยการไม่เป็นทุกข์ มีแล้วเป็นทุกข์เป็นการมีที่ไม่ถูกต้อง มีเงินมีทองมียศถาบรรดาศักดิ์ มีข้าคนบริวาร ก็ต้องมีด้วยปัญญา มีไม่ให้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนทางจิตใจ ถ้าเรามีแล้วเรานั่งเป็นทุกข์เพราะความมีนั้น มีลูกก็เป็นทุกข์เพราะลูก มีเงินก็เป็นทุกข์เพราะเงิน มีทองมีอะไรก็เป็นทุกข์อยู่ด้วยเรื่องนั้น การมีอย่างนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยแก่ตัวเรา เพราะมันทำให้เราเป็นทุกข์เพราะความมีนั้น นั่นมันเป็นเรื่องที่ผิดไปจากแนวทางของพระพุทธศาสนา ในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีอะไรได้ทุกอย่าง ในเมื่อสิ่งนั้นมันเกิดมาโดยธรรม เช่นเรามีงานทำ เราก็มีเงินมีทองเกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติงานในหน้าที่ เรามีสิ่งนั้น แล้วก็เรามีปัญญากำกับอยู่ในสิ่งนั้น ปัญญาที่เข้ามากำกับอยู่ในสิ่งนั้นก็คือปัญญาในแง่ที่ว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นแต่เพียงเครื่องประกอบในการดำรงชีวิต ไม่ใช่เนื้อแท้ของชีวิตของเรา แต่ว่าชีวิตมันต้องอาศัยสิ่งนี้ เช่นชีวิตต้องอาศัยอาหาร เราก็ต้องมีปัจจัยสำหรับหาอาหาร ชีวิตต้องอาศัยเสื้อผ้า เราก็ต้องมีเสื้อผ้าสำหรับใช้สอย ชีวิตต้องมีเหย้าเรือนเป็นที่อยู่อาศัย เราก็ต้องมีบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย ชีวิตมันเจ็บไข้ได้ป่วยในบางครั้ง เราต้องมียาไว้สำหรับแก้ความเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้เป็นเครื่องจำเป็นสำหรับชีวิต เราก็ต้องมีปัจจัยไว้ สำหรับจับจ่ายใช้สอย ในเรื่องนั้นๆเราจึงต้องไปหา การแสวงหาอะไรนั้น ต้องแสวงหาโดยธรรม ให้ได้มาโดยธรรม ในคำถวายทาน ที่เขาพูดกันถวายกันมาตั้งแต่โบราณนั้น ผู้ถวายมักประกาศว่า ข้าพเจ้าขอถวายสิ่งนี้ ที่ข้าพเจ้าได้มาโดยธรรม คำว่าได้มาโดยธรรมก็คือว่าได้มาโดย ไม่ทำใครให้เดือดร้อน ไม่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น เราหาทรัพย์มาได้โดยอาชีพที่ชอบ เช่นการทำนาทำสวนการค้าขาย ทำราชการหรืออะไรก็ตาม เราทำงานในหน้าที่นั้นโดยความชอบธรรม เช่นเราทำนาเราก็ทำโดยชอบธรรม เราไม่เบียดเบียนใครให้เดือดร้อนเพราะการทำนาของเรา เราค้าขายเราก็ไม่เบียดเบียนใครในทางค้าขาย เราขายของที่มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิต ไม่ขายสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยแก่เพื่อนมนุษย์ เช่นเราไม่ค้าขายน้ำเมา ไม่ค้าขายยาพิษ ไม่ค้าขายเครื่องประหัตประหารอาวุธประเภทต่างๆเราไม่ค้าขายคน เอาไปขายให้เป็นทาสหรือเป็นอะไรก็ตามใจเราไม่ค้าขายสิ่งเหล่านั้น เงินที่ได้มาโดยธรรมนั้น งานที่เราทำนั้นมันไม่สร้างปัญหาขึ้นในสังคม ไม่สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ใครๆอันนี้เรียกว่าได้มาโดยธรรม ได้มาโดยชอบ เมื่อเราได้มาโดยชอบธรรมอย่างนี้ เราสบายใจ เมื่อหาอยู่ก็สบายใจ มีอยู่ก็สบายใจ เวลาจะใช้ทรัพย์ส่วนนั้นเราก็สบายใจ เราหยิบเงินขึ้นมาใช้สิบบาท เงินนี้ได้มาโดยชอบธรรม เราสบายใจในเงินสิบบาทที่เราใช้ แต่ถ้าเรามีเงินสิบบาท แต่เราไปช่อคนอื่นมาไปโกงเข้ามา หรือไปเบียดเบียนใครๆมาได้เงินมาสิบบาท เวลาใช้จิตสำนึกมันบอกตัวเราเอง ว่าเงินนี้เราได้มาโดยไม่เป็นธรรม เราเบียดเบียนเข้ามาเราไปโกงเข้ามา หรือว่าไปรีดเขามาด้วยวิธีการต่างๆใจเรามันไม่เป็นสุขไม่สบายใจ เพราะมันขัดกับความสำนึกแต่รู้สึกผิดชอบชั่วดี หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามันขัดกับมโนธรรม คือใจที่มีความสำนึกในธรรมะ เราก็ไม่สบายใจ จิตใจไม่เป็นสุข มีความทุกข์ความเดือดร้อนส่วนหนึ่ง มีอาชีพมีการงานหลายอย่าง ที่มันไม่เป็นธรรม เช่นว่าคนตั้งบ่อนการพนันนี่ ได้เงินมาก็ไม่เป็นธรรม เพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น ให้คนที่มาเล่นการพนันนั้นต้องเสียทรัพย์ ต้องเป็นทุกข์เพราะเรื่องการแพ้ ได้ความสบายใจนิดหน่อยเมื่อชนะ แต่ว่าเกิดฮึกเหิมใจ แล้วก็ไปเล่นบ่อยๆแพ้เข้าก็ไม่สบายใจ ต้องจำนำข้าวต้องขายนาขายสวน เพื่อเอาไปเล่นการพนัน ผลที่สุดก็ล่มจมหมดเนื้อหมดตัว เพราะงั้นคนที่เปิดบ่อนการพนัน เพื่อหารายได้ จากการพนันนั้น เงินที่ได้มานั่นเชื่อว่าเป็นเงินที่ไม่ชอบธรรม เป็นสิ่งสร้างปัญหาขึ้นในสังคม บ่อนการพนันทุกประเภทจะเป็นของหลวงของราชมันก็เหมือนกัน เช่นสนามม้าอย่างนี้เป็นตัวอย่าง เพราะว่าเงินที่ได้มานั้น ได้มาจากคนที่ไปติดการพนัน มีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น คนบางคนต้องฆ่าตัวตาย เพราะไปเล่นการพนันแพ้หมดเนื้อหมดตัว แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เจ้าหนี้มาก ไม่ให้เขาเขาก็จะฆ่า เลยฆ่าตัวเองเสียก่อน นี่ก็เป็นโทษที่เราเปิดสิ่งซึ่งไม่เป็นธรรมขึ้น สิ่งที่ได้มาโดยไม่เป็นธรรม ไม่ยั่งยืนไม่ถาวร สกุลใดครอบครัวใด ที่ตั้งเนื้อตั้งตัวมาได้จากทรัพย์สมบัติที่ไม่เป็นธรรม สกุลนั้นครอบครัวนั้น ยั่งยืนถาวรไม่ได้ มีทรัพย์มั่นคงไม่ได้ ผลที่สุดก็ล่มจม แล้วไม่ได้ล่มจมคนเดียวจะทำให้ลูกหลานพลอยล่มจมไปด้วย เพราะลูกหลานเกิดมาเราเลี้ยงด้วยนมที่ได้มาจาก การพนัน เลี้ยงด้วยอาหารที่ได้มาจากการพนัน ให้เสื้อผ้ามันนุ่งห่มก็ได้มาจากการพนัน อะไรอะไรก็ได้มาจากการพนันขันต่อทั้งนั้น เด็กเหล่านั้นก็จะมีนิสัยโน้มเอียงไปในทางการเป็นนักพนัน แล้วเขาก็จะเป็นนักเล่นการพนัน เขาก็ไม่สามารถจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ครอบครัววงศกุลก็ล่มจม เพราะฉะนั้นเราควรจะรังเกียจปัจจัยที่ได้มา โดยทางที่ไม่ชอบธรรม เราควรจะพอใจในสิ่งที่ได้มาโดยธรรม ไอ้สิ่งที่ได้มาโดยธรรมในบางทีมันช้าหน่อย แต่ว่ามั่นคงดี สิ่งที่ได้มาโดยไม่เป็นธรรมนั่นมันรวดเร็ว แต่ว่ามันก็ล่มเร็วเหมือนกัน